พ่อถามหน่อยเลเวลกลัวช้างไหมลูก ฮะ กลัว กลัวมันทำไม มันก็อยู่ในคอกของมันนะ เหรอ อย่าร้องไห้สิลูก โอ
ครับส่วนด้านหน้าก็จะเป็นนงนุชสกาล่านะครับโชว์วัฒนธรรมไทย
้ อันนี้ช้างใหญ่ ว้าวใหญ่มากเลยครับ
โชว์ฝีพายนะครับตัวช้างของนงนุช
สวัสดีครับ วันนี้เลเวลมาเที่ยวที่ไหนลูก
อันนี้ที่ไดโนเสาร์
มาเที่ยวไหน เที่ยวสวนนงนุช ไหนดูสิ อันนี้คืออะไรนี่ โห มันมีเสียงด้วยนะลูก
ไดโนเสาร์คอยาว
มันชื่ออะไร
ไดโนเสาร์คอยาว
ไดโนเสาร์คอยาว ว้าว
ไดโนเสาร์ อยากขี่
ว้าว ขึ้นเลยลูก ขึ้นได้ไหม
ไม่ได้หรอก
ทำไม
หนาวก็ได้
เลเวลอยู่ไหนนะ เลเวลอยู่ไหนนะ อ้าว เลเวลอยู่นี่เอง
อยู่หางไดโนเสาร์
เลเวลขี่หางไดโนเสาร์มาลูก
ใช่
ว้าว
ป๊าป๊า
ไปเลย
เด็กเข้าด้านนี้
เอาเดี๋ยว
ค่ะสแกนตั๋วเลยค่ะ QR code สแกนทีละหนึ่งใบตรงนี้นะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ สแกนต่อเลยจ้ะ
อ๋อสแกนนี่ครับ
ครับผมใช่ได้ครับ
โอเคครับผมครับ ไปแล้วเลเวล เลเวล โอ้โห
โอ้โห
มันคืออะไรล่ะลูก มันคือรถอะไรล่ะ ฮะ
อะไร
นี่ไงเลเวล นี่ไง นี่
โอ้โห
ว้าว คันใหญ่มากเลย คันใหญ่มาก เราจะไปทางไหน
ทางนั้น
ว้าว คันนี้มันดำน้ำด้วยนะลูกนี่ เห็นไหมนี่ นี่ อันนี้มันดำน้ำด้วยนะลูก มันดำน้ำได้ด้วย โอ้โห ใหญ่มากเลย
ดำน้ำได้ด้วย
เลเวลมายืนตรงล้อมันสิลูก ล้อมันใหญ่ไหม เฮ้ย เข้าไม่ได้ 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 ว้าว ไปเลย เราจะไปดูอะไรกัน
ยังไง
ไปดูซิทางนี้ลูก แล้วดูรถก่อนนี่โห เลเวลดูรถสิ
รถเฉีย
คันใหญ่มากเลยไหมลูก
อันนี้มันคือรถนอนได้
ครับ มันคือรถอะไรลูก
รถนอนได้
อ๋อ รถที่นอนได้เหรอลูก
อันนี้รถ
นี่ไงรถนอนได้
อันนี้รถนอนได้
โอ้ว้าว คันใหญ่มากเลย
โอ้โห
เฮ้ย
ไดโนเสาร์
อันนั้นคืออะไรล่ะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ไม่จับลูกมา หัวเบ๋ หัวเบ๋อะไรก็ไม่รู้
ไปดูซีเวลในไดโนเสาร์ดูไดโนเสาร์สิลูก ว้าว ขึ้นได้ไหมลูก ว้าว
แม่
เวลยกโป้สิลูก โอ้โห มันคือไดโนเสาร์ตัวอะไรแล้วลูก
เราจะก็อยาก
ไดโนเสาร์คอยาว มันกินอะไรเป็นอาหารน่ะ
ลูก กินต้นไม้
กินต้นไม้โอ้โห อันนี้คือไดโนเสาร์ครับโอ้โห
ตัว สูง
ตัวสูงมากเลย
แม่ไปต่อ พ่อไปต่อ
ไปไหนลูก
แม่มาสิ
นี่ไง นี่ไงไดโนเสาร์เลเวลนี่ไง ว้าว มันคือตัวอะไรบ้างลูก มันคือตัวอะไรบ้าง
พ่อไปดูข้างในซิว่าจะมีตัวอะไรบ้าง
ครับ ไปดูที่มันตัวอะไรไดโนเสาร์อะไร เฮ้ยคือไดโนเสาร์อะไรล่ะพี่ทำไมหัวมันเป็นอย่างนั้น
เอาพ่อแม่มันมีผลดูหางมันอ่ะ
มันมีอะไรนะ
ผลอ่ะ
อ้าวมันมีขนเหรอ
ใช่มันมีผลอยู่ตรงนี้ด้วย
โอ้โห
แต่มันคือเหล็กเนี่ย
มันคือเหล็ก
ใช่
มันไม่ใช่ขน
แต่อันนี้มันคือเหล็กนะ
อ๋อ ว้าว
อันนี้ขึ้น
เฮ้ย แล้วจะขึ้นไดโนเสาร์เหรอ
ไม่
อ้าว มันคือรถอะไรเลเวล
เห็นแล้วแต่
ว้าวเลเวลขับ รถตุ๊กตุ๊กมาลูก
รถตุ๊กตุ๊ก
ให้น้องขึ้นด้วยให้น้องขึ้นข้างหลังเลย
แม่จ๋าขึ้นข้างหลังเลย รถตุ๊กตุ๊กรถตุ๊กตุ๊ก
ว้าวไอเดียวขึ้นข้างหลังเลเวลเป็นคนขับเหรอลูก อันนี้คือตัวอะไรลูก
แตกตาออก
ฮะ
ตุ๊กตา
ไหน ตามันโอ้โห
ตาแตกเลย
ตามันดูสิลูก
มันกินอะไรกินอาหารก็ไม่รู้
เร็ว
มันกัดมือใช่ด้วย
เฮ้ย มันกัดมือแล้วลูก จะทำยังไงล่ะให้ใครช่วย อันนี้มันกินอะไรเป็นอาหารแล้ว
กินจ้า
กินหญ้าใช่ไหมลูก
ไปดูเดินน้ำเชีย แม่เอาปากกา เอาปากกา
ใช่
มีสวนสัตว์ด้วย
มันคือตัวอะไรเนี่ยมันคือตัวอะไร
ปากกา
ฮะ
ปากกา
อัปปาก้า
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ ทางนี้เราไม่ไปดูเลย
มันใช่เหรอลูกมันคือตัวอะไรนะ
ปากกา ปากกา
ปลากับก้า
ปากกา
แล้วตรงนี้มันคืออะไรลูกว้าว วิ่งเลยไอเดียว
เร็ว เร็วมาเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปดูช้างไหมลูก
ไม่ดู
มาดูสิลูก
อ้าว
ทำไม
ไปดูช้างก่อนสิ
อันนี้ก็คือตัวอะไรเลเวล ฮะ มันจะหักนะลูกมันขี่ได้เหรอ นี่ไง นี่ไงชื่อมันคาดูจาร่า
ไหนอ่ะ
คาดู
นี่เหรอ
คาคูเอา
คาคูใจแน่ นี่ ก็ไก่มัน
เฮ้ยอันนี้มันคืออะไร มันคือไข่มันนะลูก
ไข่
มันไม่หวงไข่ปะลูก
ไข่มัน
พ่อถามหน่อยเลเวลกลัวช้างไหมลูก ฮะ กลัว กลัวมันทำไมมันก็อยู่ในคอกของมันนะ
ทำไม
เหรออย่าร้องไห้สิลูกถ้าร้องไห้มัน จะโดดออกมานะ มาถ้ามันได้ยินเสียงเด็กมันจะโดดออกมานะ ไปเราไปเดินไปตรงนู้นดีกว่าไป ว้าวเลเวลกลัวช้างครับ ว้าว เนี่ย <laughs> มันคือรถอะไรลูก ทำไมมันเป็นอย่างนี้นะว้าววิวสวยมากเลยครับ ตัวนั้นจะเป็นกวาง ตัวนั้นจะเป็นสิงโต ตัวนี้จะเป็นลิง เสือ
เราต้องมาขับรถ นะ
เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำแล้วลูก
ไม่เล่นหรอก
จะไม่ตกน้ำแล้ว ว้าว ว้าว เดี๋ยวไปดูไข่ไดโนเสาร์ลูกนี่ไข่ไดโนเสาร์ไง อ่าฮะ ไข่ไดโนเสาร์ อันนี้มันคืออะไรลูก ตัวอะไรล่ะ
คอยาว
คอยาวไม่ใช่คอยาว
ใช่ อันนี้มันคอยาว
คอยาวตอนนี้ล่ะ
มันหัวโจนกัน
<laughs> อันนี้ล่ะ อันนี้มันหัวอะไรแล้ว ไข่ไดโนเสาร์ <laughs> เล่ขี่ฮิปโป ว้าว <laughs> ฮิปโป ว้าวเราจะนั่งรถบ่ลูก เดี๋ยวจะนั่งรถชม
พ่อมานี่หน่อย
พ่อก็จะขึ้นอยู่ ใช่ไหมลูก ไปแล้
ครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับ
ว
เข้าสู่สวนนงนุชพัทยานะครับ
เราจะไปแล้วครับ
1 ใน 10นะครับสวนสวยที่สุดในโลกนะครับ
ว้าว โอ้โห
ครับส่วนด้านหน้าก็จะเป็นนงนุชสกาล่านะครับโชว์วัฒนธรรมไทย
อันนี้ช้างใหญ่ ว้าวใหญ่มากเลยครับ
โชว์ฝีเท้านะครับตัวช้างแสนรู้
โอ้โห ใหญ่มากเลย
ครับ การแสดงครับจะอยู่2 รอบนะครับรอบ 10 โมงครึ่งนะครับ
เท่าประมาณตึก 3 ชั้นครับโอ้โหใหญ่มาก
แล้วก็รอบบ่ายโมงครึ่งนะครับ รับลูกค้าได้ประมาณ 2,030 ที่นั่งต่อรอบนะครับ ส่วนนู่นนะครับมีเนื้อที่อยู่ 1,700 ไร่นะครับ
โอ้โห
บัตรของท่านเก็บไว้นะครับ ขากลับก็ใช้บัตรไปเดิน ขากลับนั่งคันไหนมาก็ได้นะครับ รถก็จะออกทุก 10 นาทีจนครบ 6 โมงเย็น
สนุกไหมลูก
สนุก
ชอบไหม
ฮะ
ชอบไหมล่ะ
ชอบ ชอบ
ด้านซ้ายมือนะครับอยู่ในกระถางดำก็จะเป็นต้นโอลีฟนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณต้นละ100,000 บาทนะครับ
โอ้โห ต้นละ 100,000 บาทครับ
อายุก็ประมาณ 150 ปี ครับมีทั้งหมดประมาณอยู่300 ต้นนะครับ
300ต้น โอ้โห
ไม่ช้างมาอีกแล้วอ่ะ
300ต้นต้นละแสนครับ
ไปดูช้างสิ
เร็วดูช้างเร็วว้าวช้าง
ช้างไม่ช้างตัวนั้นทำอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยเร็วดูไดโนเสาร์
โอ้โห
ครับด้านซ้ายมือครับก็จะเป็น Lakeside Villa นะครับ1ห้องครับพักได้2 ท่าน
ว้าว
ราคาก็อยู่ประมาณ 2,800 นะครับตื่นเช้ามามีอาหารเช้าให้พร้อม
มีฮิปโปด้วยเหรอลูกว้าว
ที่หมาม้าลาย
ครับส่วนด้านหน้าก็จะเป็นบ่อปลาช่อนอเมซอนนะครับ มีน้ำหนักประมาณ100 กิโลต่อตัว ความยาวของปลานะครับ ก็ประมาณเกือบ2 เมตร ครับด้านในเราจะมีน้องช้างครับ มีนกแก้วมาคอแล้วก็จะมีคาเฟ่อารมณ์ดีนะครับ
ว้าวช้างไงลูก
อยู่ด้านใน
ว้าว อ้าว เลเวลขี่รถครับ เลเวลขับรถอีกแล้ววันนี้
นกแก้ว
เอ๊ะจะไปดูอะไรอีก ไปดูปลาช่อนใหญ่ไหมลูก
มาดู
เฮ้ยเฮ้ย มันคือตัวอะไรล่ะ มันเป็นเพื่อนของเลเวลใช่ไหมนี่
ใช่มันเป็นเพื่อนของเลเวล
อ๋อ
อ้อดูมันมี
มันคืออะไรนะ
ไม่รู้
มันเก่งไหมตัวนี้มันเก่งไหม
เก่ง ดูตัวนั้นมีสองตัวตัวนั้นก็มีสองตัว
อันนี้มันคือตัวอะไรแล้ว
ไดโนเสาร์ไม่น้ำ
นี่ไงมันคือตัวอะไรตัวนี้นี่
ฮะ
ตัวนี้มันคืออะไร
ไดโนเสาร์ไม่น้ำ
ว้าวเลเวลขี่ใส่ เลเวลขี่ไดโนเสาร์ว่ายน้ำว้าว
ลงน้ำ
อ้าวอีเดียวก็ขี่อีเดียวก็ขี่อีเดียวก็ขี่ อ้าว ตกแล้วลูกมันจะตกแล้ว นี่มายืนฝั่งนี้ว้าว
ประตู แม่ชบา
แรดชบา
แม่ชบา
โอ้ยีราฟเยอะมากเลยลูก
ใช่
ฝั่งนี้ก็ยีราฟนะลูก ใช่
อันนี้ก็ยีราฟ
ฝั่งนี้ก็ยีราฟ
เอา ดูข้างบนเป็นอะไรอ่ะเป็นแมลง
ข้างบนก็ยีราฟไงลูก
อ๋อ เหรอตรงนี้ก็ยีราฟแล้วตรงนั้น
ยีราฟเหมือนกัน
เป็นอะไร
โอ้ รถเยอะเลย อือหือ ห้ามเข้าไปนะลูก ว้าว
รถแข่ง
รถแข่งนะลูก
ใช่นั้นรถชิ่ง
รถซิ่ง รถมันสวยไหมลูก ว้าว โลตัส ว้าว
เธอเป็นรถแข่งนี้ขับเผา จะมีเป็นอย่างนี้ เข้าไปได้
เข้าไม่ได้ลูกเข้าไม่ ว้าว โลตัส โหดโหดทั้งนั้นโหดโหดทั้งนั้นครับ ออติมัส ว้าว
ผมไม่อยากซื้อของเล่นนะตอมอยากซื้อ ของเล่นมันอยู่ตรงนั้น เฮ้ย
ว้าวมันคือแมลงอะไรเนี่ยเบี้ยว ว้าว
กิ้งก่า ไอ้กิ้งก่า
อันนี้คือสวนสัตว์สวน แกะ
สวนไดโนเสาร์
ทางนี้ทางนี้ทางนี้บ่
ผมก็จะเห็นแล้วแม่ แม่ของเห็นจักเก็ตกับมาลายแม่ของก็จะเห็นแล้ว
อันนี้เรียกว่าแมงอะไรแมง
ไม่รู้ผมไม่รู้แมง
โอ้ อะไรมันจะตกแล้วลูก
แม่คืออะไร
เรียกมาดูไดโนเสาร์ฝั่งนี้ลูก รอด้วยเลเวลรอด้วยทำไมวิ่งเร็วจังเลย ครับ ไปเลยเลเวลไปเลยวิ่งเลยว้าวอันนี้มันคือนกอะไรลูกเยอะจังเลย นกอะไรนะ
นกคู่
นกฮูก
ใช่
มาดูตามันดิลูกมาดูตามันเลย
แต่เป็นสีส้มกับสีเขียว
เฮ้ย ทำไมตามันสีเขียวอะลูกตัวนี้
แล้วมันมีสีส้มด้วย
เอ้ยสีส้มด้วย
ใช่
ว้าว
แม่ เฮ้ย แม่
โอ้โห ทำไมมันเยอะจังเลยล่ะลูก เลเวลเลเวล มาถ่ายรูปก่อนนะเร็ว
เราจะลงมาหนิบอกว่า
ว้าว เร็วรถมารถมาลูก ว้าวไดโนเสาร์เยอะมากเลย โอ้
เดินตอนที่เป็นสะพานนะลูกน้ำเห็นไหมน้ำอ่ะ
มันเสียงไดโนเสาร์
เฮ้ยเลเวลเลเวลดูไดโนเสาร์ตัวนี้สิลูก นี่ดูไดโนเสาร์ตัวนี้สิลูกนี่
มันฆ่าหัว
เฮ้ยทำไม
แม่ดูไดโนเสาร์ตัวนั้น
มันจะกินเหรอลูก เฮ้ยทำไมไม่ถ่ายรูปนี่มายืนถ่ายรูปตรงนี้ก่อน แล้ววิ่งเร็วจังเลย ว้าว
ไม่ยอมได้ยินเสียงไดโนเสาร์
เหรอเดินไปเดินไปลูกเดินไปเร็วๆ โอ้โหเลเวล ทำไมมันสูงเลยลูก ดูสิ ว้าว
แม่จ๋าอยู่ไหน
แม่จ๋าอยู่ข้างล่างลูก
แม่ไหนเจอแล้ว
เลยเราจะขับรถดูไดโนเสาร์กันแล้ว ว้าว โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย ว้าว ว้าว เฮ้ยดูฟันตัวนี้สิเวล โอ้โห ดูฟันมันสิลูก
เอาไว้ให้พี่ฟิวดูนะคะ
ไม่ดูตอนนั้นสิ
เฮ้ยดูตัวนี้สิลูกโอ้โหดูฟันสิลูก
พ่อดูตัวนี้
ว้าว
เช้าไดโนเสาร์เหรอ
ใช่แล้ว โอ้โห
ใช่เช้าไดโนเสาร์อ่ะ เขาเปิดลำโพงเหรอ
ใช่ลูกใช่ใช่ใช่
แม่เขาเปิดลำโพงอ่ะ
จะขึ้นไปตรงที่เลเวล
ก็ใช่อยู่ เอา ต้องเลี้ยวกลับมาตรงนี้เหมือนเดิม
กลับมาที่เดิมเหรอ
ใช่ แล้วกลับมาที่เดิมเลย
โอ้โห ว้าวเดี๋ยวดูสายดูฟันตัวนี้สิลูกดูฟันไดโนเสาร์ตัวนี้สิ โอ้โห มันกินได้เยอะเลยนะเนี่ย เมืองทองนะลูกเมืองทองเมืองสีทอง เอ้ยดูหมูสิลูก เอ้ยนี่อันนี้มันคือตัวอะไรกระทิงเหรอลูก
ใช่
ว้าว
อันนี้แรก
แรด อันนี้ล่ะ
มาน่ะ
เฮ้ย
พ่อ
ครับ
อันนั้นกวางเหรอ
ใส่หมวกดีใส่หมวก อันนี้มันคืออะไรชะมดเหรอลูก อันนี้มันคือตัวชะมด
ใช่ อันนี้มันคือ
อันนี้ล่ะหมีขาว
หมีขาว หนอน
ไอ้หมีอะไร ว้าว
จิงโจ้
จับอีกนะ จับอีกลูก จับพ่อไอ้ ถ้าดูช้างฝั่งนั้นช้างฝั่งนั้นฝั่งนั้นฝั่งนั้น
อะไรนะ
ช้าง อ้าว จบ ลงลูกเสร็จแล้วลงมาใช่
ทุเรียนใหญ่เลยเบล
พ่อของเราไปแล้ว
โอ้โห กล้วยใหญ่ทุเรียน สับปะรด ว้าว
แตงโม
แตงโมก็มีทุเรียนก็มี
แล้วอะไรน่ะ
ช้าง
ว้าว ฝั่งนี้ก็จะเป็นช้างครับช้างโอ้โหฝูงช้าง
ช้างอ่ะ
ฝูงช้างเยอะมากเลย สำหรับคลิปนี้ น้องเลเวลกับน้องเดลต้าขอลาไปก่อน บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบาย